คุณผู้ชมครับ นี่คือ Mini John Cooper Works GP สองพันยี่สิบ ใหม่ล่าสุด แรงสุดและดุสุดของค่ายนะครับ กับขุมพลังเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร สามร้อยหก แรงม้า อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ร้อย ในเวลาเพียง ห้าจุดสอง วินาที แล้วก็มีโควต้าสำหรับบ้านเราแค่ สามสิบ คันเท่านั้นนะครับ เปิดราคาสำหรับตัวนำเข้าแบบ CBU ที่ สี่ล้านสองแสนบาท และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแบบออนไลน์นะครับ ทาง Facebook ของ mini Thailand ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน เวลา ยี่สิบนาฬิกาหรือ สอง ทุ่มของเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานี่เองนะครับ และถึงตอนนี้ก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าโควต้า สามสิบ คันได้รับการจองเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันต่อไปนะครับ มิติตัวรถยาว สามพันแปดร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า มิลลิเมตร ระยะฐานล้อจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร แล้วก็มีความจุถังน้ำมันที่ สี่สิบ ลิตรนะครับ ขุมพลังของ Mini John Cooper Works GP ตัวนี้จะมากับเครื่องยนต์ สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร พร้อมด้วยเทคโนโลยี Mini Twin Power Turbo ให้กำลังสูงสุดที่ สามร้อยหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร สำหรับชุดเกียร์อัตโนมัติ Steptronic แปด สปีด จะมีระบบระบายความร้อนแยกต่างหากนะครับ แล้วก็เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ มาพร้อมกับแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยให้อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลา ห้าจุดสอง วินาที และความเร็วสูงสุด จากที่โรงงานเคลมไว้อยู่ที่ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดีไซน์พิเศษสำหรับ Mini John Cooper Works GP ทั้งภายนอกและก็ภายในก็มีดังนี้นะครับ ตัวถังภายนอกจะเป็นสีเทา Racing Grey Metallic ชุดแต่ง GP Aerodynamic Kit ตกแต่งด้วยสีแดง Chili Red แล้วก็ Rosso Red รอบคันนะครับ มาทั้งกันชนหน้าหลัง สเกิร์ตข้าง สปอยเลอร์หลังจะเป็นแบบ สอง ชั้น มีโป่งซุ้มล้อคาร์บอนไฟเบอร์พร้อมหมายเลขประจำตัวรถ สปอยเลอร์หลังพร้อมสัญลักษณ์ GP มีคานกั้นห้องโดยสารสีแดง Chili Red มาตรวัดดิจิตอลสไตล์ GP พวงมาลัยหุ้มหนัง ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกท้าย ช่วงล่างแบบสปอร์ต ปรับความหนืดได้ มีระบบ Diff Lock มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ล้ออัลลอย John Cooper Works GP สี two-tone ขนาด สิบแปด นิ้ว มาพร้อมกับยางขนาด สองสองห้า สามสิบห้า อาร์ สิบแปด ส่วนด้านระบบควบคุมเสถียรภาพการขับขี่ ดี เอส ซี จะมาพร้อมกับโหมด GP ช่วยเพิ่มเสถียรภาพระหว่างระบบเบรก แล้วก็ระบบควบคุมเครื่องยนต์ ทำงานคู่กับระบบล็อกเฟืองท้ายแบบ Mechanical เพื่อรองรับการควบคุมที่ฉับไวยิ่งขึ้น ส่วนภายในห้องโดยสารก็จะตกแต่งด้วยสีดำ แผงคอนโซลก็จะมีความพิเศษคือมีตัวเลขแสดงลำดับการผลิตของรถแต่ละคัน จากการพิมพ์แบบ สาม มิตินะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่ไม่ซ้ำใครเลยสำหรับเจ้า Mini John Cooper Works GP ทุกคัน เบาะนั่งคู่หน้า สอง ที่นั่งหุ้มหนังแท้แบบสปอร์ตและไม่มีเบาะหลังนะครับ ขอบเบาะสีเงินตัดกับตะเข็บสีแดงตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ GP เข็มขัดนิรภัยสีแดง ระบบความบันเทิงก็จะมากับเจ้าระบบ Mini Connect พร้อมด้วย Apple CarPlay ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ แป้นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย ราคาจำหน่ายของ Mini John Cooper Works GP สองพันยี่สิบ ใหม่จะอยู่ที่ สี่ล้านสองแสน บาท ซึ่งจะเป็นราคาที่รวม เอ็ม เอส ไอ Package บำรุงรักษานาน สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ แล้วก็รับประกันคุณภาพ ห้า ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Mini John Cooper Works GP สองพันยี่สิบ ใหม่ที่มีโควต้าสำหรับบ้านเราเพียง สามสิบ คัน และได้รับการจองหมดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ